วิธีเก็บรักษายางตาเขียว แบบนี้ให้ได้นานเป็นอาทิตย์ โดยที่ยังเขียว ตายังเขียว ยังใหม่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่DEAW CHANNEL ครับในคลิปนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับบอกวิธีนะครับ ในการวิธีเราที่เราจะเก็บรักษา ยางตาเขียวแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ ท่านผู้ชมสั่งมานะครับ สั่งมาในปริมาณที่เยอะ บางทีเรา ปักถุงไม่ทันนะครับ เราจะทำแบบไหนนะครับ ให้ ยางตาเขียวแบบนี้ที่เราสั่งมาเยอะแบบนี้นะครับ ให้มันอยู่ได้นานอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย โดยก่อนอื่นเลยครับท่านผู้ชมเวลาท่านผู้ชมได้รับยางตาเขียวแบบนี้มานะครับเวลาเราสั่งมาเยอะๆแบบนี้เพราะว่าในกรณีที่เราทำเองนะครับ อย่างน้อยเราก็ทำได้ประมาณสัก500 500 600 ประมาณนี้ครับที่ผมทำอยู่นะครับบางทีเราทำไม่ทัน เราสั่งมาเยอะนะครับ ยางตาเขียวแบบนี้ถ้าเราทำไม่ทันเนี่ยก็คือ กิ่ง ต้นพันธุ์ตาเขียวแบบนี้ครับ มันจะแห้งแล้วทีนี้เวลาเราไปปักนะครับ มันก็จะทำให้ตาที่เขาที่เราติดไว้ตรงนี้ครับ จะไม่งอกก็คือต้นนั้นก็คือจะเสียไปเลย ในกรณีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมในกรณีที่ว่าเราท่านผู้ชมซื้อมาเยอะ ถ้าเราปักไม่ทันนะครับ ปักไม่ทันแบบนี้ครับ ต้น ยางตาเขียวแบบนี้ก็คือต้นเขาจะแห้งไป อันนี้เราต้องรักษาความชุ่มชื้นไว้ตลอด ก็คือยิ่งนะครับ ต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ของเราเงี้ยยิ่งเราถอนมาแล้วก็เราชำปักชำเลยนะครับ อันนี้คือโอกาสการรอดของ ตาเขียวแบบนี้ครับ จะมีประมาณสัก100%เลย แต่ถ้าเรายิ่งเราไว้นานเท่าไหร่นะครับ ตาเขียวแบบนี้ครับ ก็จะแห้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับวิธีการที่เราจะรักษานะครับ ก็คือผมจะมาบอกในคลิปนี้แหละครับ แต่คือจะมาบอกท่านผู้ชมก่อนว่าใน อายุ ยางตาเขียวที่เราซื้อมานะครับ จะอยู่ได้นานแค่ไหน ถ้าเรารักษาความชุ่มชื้นดีๆนะครับ จะอยู่ได้ประมาณ 1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์ครับผมแค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชมอย่าให้เกินกว่านี้ เพราะว่าถ้าเกินกว่านี้ในกรณีที่เราทำไว้คลุมไว้หรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ตาเขาจะเน่าเน่าแล้วก็อันนี้ไม่เกิดประโยชน์นะครับ เราก็จะเสียเงินทิ้งไปเปล่าๆเพราะว่าในกรณีที่เราซื้อมาต้นหนึ่ง15 บาท ถ้าเราซื้อมาเยอะประมาณ10,000 ต้น อันนี้ก็ หลายตังค์เหมือนกัน อันนี้เสียดายตังค์ ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาบอกท่านผู้ชมครับว่าวิธีการเก็บรักษา ยางตาเขียวแบบนี้นะครับ จะทำแบบไหนกันซึ่งจริงๆ เขาไม่ค่อยบอกกันนะครับ แต่คืออันนี้คือผมมาบอกมาสอนก็คือสำหรับมือใหม่ นะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้จะไปหาความรู้ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็ติดตามกดติดตามช่องผมไว้แล้วกันนะครับ มีอะไรก็จะมาบอกท่านผู้ชมไปเรื่อยๆกัน เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับ นี่ ถ้าผมซื้อมาเยอะเนี่ยแบบนี้ครับท่านผู้ชม เราก็จะนำมาเรียงแบบนี้ แบบนี้ อันนี้คือเราจะหาผ้ามารองไว้นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่เราเรียงแบบไว้เยอะนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมหาผ้า จะเป็นผ้าอะไรก็ได้นะครับ แต่คือผมขอเน้นเลย เน้นคือจะเป็นผ้าห่มนวม ผ้าห่มที่มันหนาๆนะครับ เพราะว่า เราเอามาคลุมแบบนี้ครับ เราจะคลุมไว้ เนี่ยครับคลุมไว้แบบนี้ครับ ก็ทนุถนอมหน่อยนึงนะครับ คือแบบนี้ครับห่อไว้เลย ก็คือ ห่อยิ่งห่อหลายๆชั้นยิ่งดีนะครับ เพราะว่า เราจะรักษาความชุ่มชื้นไว้นะครับ คือบางทีเราทำไม่ทันนะครับท่านผู้ชมเข้าใจอยู่ เพราะว่าบางทีเราจะสั่งมา100 200มันก็ ไม่ได้นะครับเนาะนะครับบางขั้นต่ำเลยก็1,000แหละ พันต้น 2,000 ต้น 3,000 ต้น 4,000 ต้น 5,000 ต้นนะครับบางทีเราทำไม่ทันบางทีเราไม่ได้จ้างคนงาน แต่ถ้าเรามีจ้างคนงานก็ หลายๆคนก็วันเดียวก็เสร็จ แต่ถ้าเราไม่เสร็จนี่ก็นี่แบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการรดน้ำครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เราจะฉีดน้ำ แบบนี้นะครับ ให้เขาชุ่มเลย ก็คือให้ผ้าที่เราเอามาคลุมไว้ตรงนี้ครับ ให้เขาแบบว่าเปียกชุ่มไปหมดเลย เนี่ยตรงนี้ นะครับ ต้องฉีดแบบให้ชุ่มเลย แล้วในระหว่าง1วันนะครับท่านผู้ชมยิ่งแดดร้อนท่านผู้ชมต้องมาหมั่นฉีดด้วยนะครับ ก็คือ ไม่ให้ผ้าตรงนี้ที่เขาแห้งนะครับ ก็คือวันหนึ่งประมาณ3 ครั้งก็จะดีเช้ากลางวันเย็น นะครับฉีดแบบนี้ถ้าพอเรามาจับดูแล้วผ้าตรงนี้แห้ง นะครับ แล้วก็มา ฉีดไปอีกแบบนี้ครับ วันละ3 ครั้ง เช้ากลางวันเย็นครับผมแค่นั้นเองโอเคครับนี่ก็เป็นวิธีการเก็บรักษาต้น ยางตาเขียวนะครับทำแบบไหนให้อยู่ได้นาน นะครับแล้วก็ยังเขียวชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับ จากช่อง DEAW CHANNEL นะครับท่านผู้ชมก็ลองเคล็ดลับดีๆแบบนี้ครับผมที่ผมบอกไปครับลองเอาไปใช้กันดูได้ผลตอบรับยังไงนะครับคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ